แบบฝึกที่ 3 ประกอบการเรียนบทที่ 5 ทำดีอย่าหวั่นไหว คำชี้แจงนำคำในกรอบสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้คล้องจองกัน คำศัพท์ ใบหญ้า พอกพูน ชาติไทย เกี่ยวข้าว เต่าใหญ่ ยุให้ไป งูตัวดำ สู้ไม่ถอย สานตะกร้า เห็นน้ำใส ตัวอย่าง นักเรียน คู่กับเขียนอ่าน เด็กๆสังเกตคำว่านักเรียนนะคะ กับคำว่าเขียนอ่าน สองคำนี้นะคะ เป็นคำคล้องจองสองพยางค์นะคะ ถ้าเป็นคำคล้องจองสองพยางค์ให้ดูที่พยางค์หลังของกลุ่มคำแรก และพยางค์แรกของกลุ่มคำที่สองนะคะ จะต้องเป็นคำที่คล้องจองกัน ก็คือมีสระและตัวสะกดเหมือนกันนะคะ เรามาดูคำว่าเรียนกับคำว่าเขียนนะคะ ซึ่งเป็นคำคล้องจองกัน คำว่าเรียนมีสระเอีย คำว่าเขียนก็มีสระเอียเหมือนกัน แล้วก็ตัวสะกดเป็นนอหนูเหมือนกันนะคะ ซึ่งอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ ต่อไปนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นคำคล้องจองสามพยางค์นะคะ ถ้าเป็นคำคล้องจองสามพยางค์ดูที่คำที่3ของกลุ่มคำที่1แล้วก็คำที่1ของกลุ่มคำที่2นะคะ จะต้องเป็นคำคล้องจองกันนะคะเรามาดูคำว่าไผ่กับคำว่าไปนะคะ เป็นคำคล้องจองกัน เพราะว่ามีสระไอไม้มาลายเหมือนกันนะคะ เรามาดูข้อแรกเลยนะคะคำแรก เหรียญบาทนะคะคำว่าบาท เวลาอ่านสะกดคำนะคะ จะอ่านออกเสียงว่าบออาดอบาท เราก็หาคำที่มีสระอา แล้วก็สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ คือคำว่าชาตินะคะ บาท ชาติ มีสระอาเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีตัวสะกดในมาตราแม่กดเหมือนกันนะคะ จึงได้คำว่าเหรียญบาทชาติไทยนะคะ เป็นคำคล้องจองกัน เอาเป็นฝั่งนี้ก่อนนะคะ ฝั่งนี้เป็นคำคล้องจองสองพยางค์ก่อนนะคะ ต่อไปต้นไม้นะคะ ต้นไม้ เราก็ไปหาคำที่มีสระไอเหมือนกันนะคะ ก็ได้คำว่าใบหญ้านะคะ ต้นไม้ใบหญ้านะคะ ต่อไปคำว่าถ้ำเขา เราก็ไปหาคำที่มีสระเอานะคะ นี่ก็จะได้คำนี้มานะคะคำว่าเต่าใหญ่นะคะ ถ้ำเขาเต่าใหญ่นะคะ ต่อไปปุ๋ยคอกนะคะ คอกคออกคอกมีสระอหาคำที่มีสระอแล้วสะกดด้วยแม่กกนะคะคือคำว่าพอกพูนนะคะ คำคล้องจองคำนี้นะคะปุ๋ยคอกพอกพูนนะคะต่อไปยาวเรียวนะคะคำว่าเรียว เราก็ไปหาคำที่มีสระเอียและสะกดด้วยวอแหวนก็คือคำว่าเกี่ยวข้าวนะคะคำคล้องจองคำนี้ก็คือคำว่า ยาวเรียวเกี่ยวข้าวนั่นเองนะคะต่อไปเป็นคำคล้องจองสามพยางค์นะคะ คำนี้ ไปดูปูนะคะ คำสุดท้ายของกลุ่มคำที่หนึ่งคือคำว่าปูนะคะ เราก็ไปหาคำที่มีสระอูมาเติมนะคะสระอูก็คือคำว่า งูตัวดำนะคะคำคล้องจองสามพยางค์นี้นะคะคือคำว่าไปดูปูงูตัวดำนะคะ ต่อไปนะคะ ทำท่าดุ คำสุดท้ายของพยางค์ที่3นี้ นะคะคือคำว่าดุเราก็ไปหาคำที่มีสระอุไม่มีตัวสะกดนะคะ เราก็จะได้คำว่ายุนะคะเราก็เติมไป คำคล้องจองนี้ก็จะได้คำว่าทำท่าดุยุให้ไปนะคะ ต่อไปคำว่าวัวตัวผู้ คำสุดท้ายของกลุ่มคำที่1นะคะคำนี้คือคำว่าผู้เราก็ไปหาคำที่มีสระอูไม่มีตัวสะกดก็จะได้คำนี้มานะคะสู้ไม่ถอยคำคล้องจองสามพยางค์นี้ ก็จะได้คำว่าวัวตัวผู้สู้ไม่ถอยนะคะต่อไปคำว่าพ่อทำงานนะคะคำว่างานนะคะมีสระอาแล้วก็สะกดด้วยนอหนูหรือมาตราตัวสะกดแม่กลนะคะเราก็ไปหาคำนี้คำที่มีสระอาแล้วก็นอหนูเป็นตัวสะกดก็จะได้คำว่าสารนะคะ คำคล้องจองสามพยางค์คำนี้ก็จะได้ ว่าพ่อทำงานสานตะกร้านะคะต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ลมพัดเย็นคำว่าเย็นนะคะมีสระยอเอะนอเย็นมีสระเอะแล้วก็มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะเราก็ไปหาคำที่มีสระเอะแล้วก็นอหนูเป็นตัวสะกดนะคะก็จะได้คำว่าเห็นนะคะ คำคล้องจองคำนี้ก็จะได้คำว่าลมพัดเย็นเห็นน้ำใสนะคะ